สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่งอยู่กับผมครับหนึ่ง nuenglc สำหรับเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ที่ผมจะเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังกันนั้นนะครับ เป็นประสบการณ์สุดหลอนที่เกิดขึ้นเมื่อตอนสิบปีที่แล้วครับเป็นเรื่องสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง ที่ได้เดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วปรากฏว่าดันไปเจอเรื่องราวหลอนๆครับ เป็นเรื่องราวสุดสยองขวัญของห้องห้องหนึ่ง ที่มียันนั้นติดอยู่หน้าห้อง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรในวันนี้นะครับก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟัง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ เรื่องราวเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวประสบการณ์สยองขวัญจากผู้ฟังทางบ้านที่ได้ส่งเรื่องราวบอกว่า สมัยสิบปีที่แล้วเนี่ยมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอครับ ครอบครัวเธอเนี่ยทุกๆปีใหม่ครับทางบ้านจะมีการรวมตัวกันไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ในทุกๆปี ในปีนั้นครับที่ไปด้วยเนี่ยก็จะมีคุณตามีน้องชายของยายอายุราวๆประมาณสี่สิบแล้วก็มีพี่ป้าน้าอะไรกันอีกเยอะแยะมากมาย หลักๆเนี่ยก็จะมีคุณตาเนี่ยแหละครับที่จะเป็นคนจัดทริปให้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารแม้กระทั่งที่พัก ไปทั้งหมดตอนนั้นเนี่ยไปอยู่สี่วันสามคืนครับคุณตาเนี่ยจัดหาให้หมดเลยว่ามาเชียงใหม่จะต้องไปเที่ยวตรงไหนบ้างเช้ามาไปไหนกลางวันไปไหนตกเย็นมาไปไหนกินข้าวร้านอะไรอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคุณตาจะเป็นคนดำเนินการจัดเตรียมจัดจองให้หมดเลย จนกระทั่งมาถึงวันเดินทางครับ ก็พากันเที่ยวตั้งแต่เช้า ทุกคนสนุกมากครับ ชื่นชอบกับทริปที่คุณตาเนี่ยจัดให้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นสถานที่ตรงนู้นโอ้โหเด็กๆหลายๆคนที่มาด้วยกันนั้นก็มีความสุขครับ ผู้ใหญ่เนี่ยพอเห็นเด็กๆมีความสุขผู้ใหญ่ก็พอมีความสุขไปด้วยกัน บรรยากาศตอนนั้นเนี่ยทุกอย่างคือไม่มีปัญหาอะไร จนกระทั่งมาถึงที่พักในคืนแรกครับ ที่พักที่เธอพักอยู่นี้ มันอยู่ในป่า ทางเข้าเนี่ยเป็นป่าลึกมาก บรรยากาศค่อนข้างน่ากลัว คุณตาเนี่ยเรียกรีสอร์ทรีสอร์ทหนึ่งครับทางเข้าว่าน่ากลัวแล้วแต่พอเข้าไปข้างในครับยิ่งน่ากลัวกว่า แต่ความน่ากลัวนี้ก็ไม่ได้ทำหรือว่าเป็นอุปสรรคอะไรกับพวกเธอเพราะว่ามากันหลายคนครับ นอนกับพ่อกับแม่เนี่ยก็รู้สึกอุ่นใจ ในคืนนั้นที่นอนอยู่ในรีสอร์ทตรงนี้ในป่าเนี่ยครับ เธอบอกว่าเป็นการนอนที่ไม่ได้เจอผีหรือมีเรื่องราวอะไรแปลกๆซึ่งมันก็พอจะขัดแย้งกับสถานที่ที่เข้ามานิดหน่อยเพราะว่าทางเข้าเนี่ยน่ากลัวครับแต่พอมันนอนแล้ว ก็ไม่ได้มีเรื่องแปลกๆไม่ได้พบเจอผีไม่ได้ได้ยินเสียงหรือแม้กระทั่งได้กลิ่นอะไรแปลกๆเลย ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นดีอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนนอนเนี่ยเธอได้สวดมนต์แล้วก็ขอพรให้เจ้าที่เจ้าทางนั้นช่วยปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวของเธอรวมไปถึงหลายๆคนที่มาพักที่นี่กัน จนกระทั่งเช้ามาครับ ก็เช็คเอาท์ออกจากรีสอร์ทในป่านี้ แล้วก็พากันไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่คุณตานั้นจัดเอาไว้ให้ในวันที่สอง ในวันนี้เนี่ยก็พากันเที่ยวไปเรื่อยครับ จนกระทั่ง ตกเย็นมา จะต้องเข้าพักกันแต่คืนที่สองนี้ไม่ได้พักที่เดิมครับ คุณตาได้จัดเอาไว้ให้อีกที่หนึ่ง การพักในคืนที่สองนี้ครับเราจะไปพักกันอยู่ที่แมนชั่นแมนชั่นหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่ คุณตาได้จองเอาไว้ให้ครับว่าเดี๋ยวครอบหนึ่งครอบครัวเนี่ย ก็คือนอนกันห้องหนึ่งไปเลย ครอบครัวของเธอนั้นมีกันห้าคนครับ ทางแมนชั่นเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดที่นอนไม่พอยังไงซื้อเพิ่มได้นะเพราะว่าห้องแต่ละคนเนี่ยคือมันมันก็นอนได้ประมาณ สามสี่ คนอะไรประมาณนี้ แต่ครอบครัวของเธอนั้นมากันห้าคนในคืนนี้ครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้ห้องอะไรกันเสร็จปุ๊บ ก็พากันแค่เอาของเนี่ยไปหย่อนเอาไว้ในห้องหลังจากของเสร็จปุ๊บอะไรปั๊บ ก็พากันขึ้นรถครับ ไปเที่ยวถนนคนเดินกัน ระหว่างที่เดินช้อปปิ้งเดินซื้อของกันอยู่ในถนนคนเดินนี้ครับคนเนี่ยก็ผู้คนก็เยอะแยะมากมาย เธอก็ถามตาครับว่าตาแล้วคืนนี้ตานอนไหนคะตานอนห้องไหน คุณตาก็ได้บอกกับเธอว่าอ๋อวันนี้ตาไม่ได้นอนเดี๋ยวแมนชั่นกับพวกหนูอ่ะ พอดีห้องมันไม่พอ ตาก็เลยให้เขาเนี่ยจัดที่พักสำรองเอาไว้ให้เขาเตรียมให้ตาอย่างดีไม่ต้องห่วงหรอก ในขณะที่ทุกคนก็กำลังเดินแล้วก็กินข้าวอยู่ในถนนคนเดินนี้ครับ ปรากฏว่าก็คุยกันว่าเอาไงดีว่าจะซื้อที่นอนเพิ่มไหมเพราะว่าที่แมนชั่นเนี่ยบอกว่าซื้อเพิ่มได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเตียงไม่พอเนี่ยมันเพิ่มได้ คุณตาก็อยู่นั้นก็ได้ยินพอดีครับว่าพวกเธอเนี่ยพูดถึงเรื่องห้องกันอยู่ ตาก็เลยบอกว่าเอาเอาอย่างนี้ไหม แลกห้องกันไหมเพราะว่าตาเนี่ยนอนคนเดียวห้องที่เขาเตรียมให้เนี่ยใหญ่โตมโหฬารเลยมีเตียงทั้งสองอันเนี่ยห้าฟุต ครอบครัวเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าเออ ถ้าตายอมแลกเนี่ยก็ได้นะเพราะว่าห้องที่พวกเธออยู่กันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบครับในแมนชั่นถ้าคุณตามีห้องที่ใหญ่กว่าแล้วอยากจะแลกเนี่ยก็โอเคครับยินดีเลยปรากฏว่าก็ตกลงกันครับว่าเดี๋ยวครอบครัวเธอ จะแลกห้องกับคุณตาไป หลังจากเดินช้อปปิ้งกินข้าวดูนู่นดูนี่อะไรกันเสร็จปุ๊บ ก็พากันเดินทางกลับที่พักครับแต่ด้วยความที่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยอยากจะเดินซื้อของกันต่อ เธอป้าแล้วก็น้องสาวครับก็เลยขอตัวกลับมาก่อนเพื่อที่ว่าจะต้องมาย้ายห้องจากข้างบนเนี่ยไปอยู่ห้องสำรองของคุณตาแล้วเดี๋ยวคุณตาเนี่ยจะย้ายกลับขึ้นไป ในขณะที่ไปเก็บข้าวเก็บของในห้องของตัวเองนี้เพื่อที่จะย้ายมาอยู่ห้องคุณตาครับ เก็บมาเสร็จปุ๊บช่วยกันลากกระป๋องกระเป๋าอะไรมาจากบนแมนชั่นลากลงมาถึงจงห้องสำรองของคุณตาที่จัดไว้ให้สิ่งที่ต้องตกใจก็คือพอมาถึงหน้าห้องคุณตาครับ ห้องที่คุณตาจะแลกนั้น หน้าห้องมันมียันติดอยู่ที่ประตู ตอนนั้นนี่ยังไม่รู้สึกกลัวอะไรครับ แต่พอเปิดประตูเข้าไปในห้อง กลับเจอเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตสองเตียง ในใจเนี่ยคิดว่าโดนตาหลอกแล้ว เอาละคุณตาเล่นเราซะแล้วตอนแรกบอกมีเตียงห้าฟุตสองเตียงเปิดประตูมาเจอเตียง สามจุดห้า ฟุตอยู่แค่สองเตียงเองสุดท้ายเนี่ยเธอกับน้องกับป้าก็ต้องช่วยกันดันเตียงเนี่ยครับเข้ามาชิดๆกันเพื่อให้นอนให้พอ ระหว่างที่กำลังรอพ่อกับแม่กลับมาจากการเดินช้อปปิ้งที่ถนนคนเดินครับ เธอเองเนี่ยก็อาบน้ำอาบท่ารอเลยเพื่อที่จะไปคุยกับคุณตาครับว่า ไม่ขอย้ายแล้วได้ไหมขอกลับไปห้องเดิม แต่ในขณะที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่นี้ครับ ช่วงตอนที่เธอนั้นกำลังสระผม สระไปด้วยความที่ว่าแบบอยากให้ผมนั้นสะอาด อยู่ดีๆครับก็สังเกตได้ว่า ตรงปลายเท้าของเธอ มันมีเส้นผมกระจุกหนึ่ง ค่อยๆไหลลงท่ออยู่เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ด้วยความที่ว่าเป็นคนผมร่วงอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้เอะใจหรือสงสัยอะไรครับแต่สงสัยอย่างเดียวว่า ทำไมผมร่วงเยอะจัง เธอก็อาบไป อาบไปด้วยความระแวงครับ ไม่รู้ว่าเราคิดไปเอง หรือมันมีเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นานครับช่วงเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆหลังจากที่เธออาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จเรียบร้อย พ่อกับแม่เนี่ยกลับมาถึงก็เดินมุ่งตรงมาที่ห้องนี้ทันที ด้วยความที่ว่าห้องนี้ครับห้องที่เพิ่งจะย้ายกับตานี้เนี่ยมันจะต้องขึ้นบันไดที่เป็นบันไดไม้มา ปรากฏว่าพ่อเดินกลับมาครับ เหยียบบันไดไม้ของทางอพาร์ตเมนต์นี้หัก แล้วยิ่งตอนพ่อเดินขึ้นมาเจอประตูที่ติดแผ่นยันอีก พ่อก็ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ แต่สิ่งที่สงสัยมันยังไม่น่าสงสัยเท่ากับ ตู้เสื้อผ้าครับ ตู้เสื้อผ้าในห้องนี้เนี่ย พ่อเปิดมา ภายในตู้เนี่ยไม้แขวนหล่นกระจัดกระจายเพราะว่าราวที่อยู่ในตู้นั้น มันหักเฉยเลยครับเธอบอกว่าเธองงมากๆเพราะว่าตอนมาถึงเนี่ยปกติแล้วเธอเปิดตู้เนี่ยเธอยังเห็นทุกอย่างอยู่ในภาพสมบูรณ์มากๆทุกอย่างปกติแต่ทำไมพอพ่อกลับมา ตู้เสื้อผ้าก็ดูพัง บันไดก็หักนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตอนนั้นเนี่ยพ่อโมโหมากครับว่าตาเนี่ยเอาห้องอะไรมาให้หลานๆอยู่กันเนี่ยทำไมสภาพมันดูเก่ามันดูอะไรเลอะเทอะแบบไปหมดขนาดนี้ แกก็เลยจะไปคุยกับตาครับว่าจะขอห้องคืนให้ตาเนี่ยกลับมานอนห้องตัวเอง ตาก็เหมือนกับว่าตาจะไม่ยอมครับ ตาบอกว่าโอ้จะนอนแล้วจะนอนแล้วมาปลุกทำไมดึกๆดื่นๆ นอนไปเถอะพรุ่งนี้ก็เช้าเดี๋ยวอีกวันนึงเราไปนอนที่อื่นกันนอนนอนไปแป๊บเดียวเอง พ่อก็เหมือนกับว่ายอมยอมตาเหมือนกันครับส่วนหนึ่งก็คือแกเนี่ยก็เข้าใจแหละเออว่าตาเนี่ยแบบไม่อยากจะเดินขึ้นเดินลงแล้วมันดึกมันดื่นแล้วด้วย ก็เลยตัดสินใจครับเดินไปหาเจ้าของห้องเลยว่า ไอ้ยันที่แปะประตูหน้าห้องนี้เนี่ย มันคือยันอะไร เพราะว่าห้องอื่นๆไม่มีครับ มีเพียงแค่ห้องของเธอที่เพิ่งจะสลับกับตาเนี่ย มียันแปะอยู่ เจ้าของเนี่ยก็บอกว่าไม่มีอะไรพี่หนูแปะเอาไว้แบบแก้เคล็ดกันเคล็ดเฉยๆ สุดท้ายครับ เหมือนกับว่า ไปไปมายังไงไม่รู้ คุณตาเนี่ยก็ยอมหิ้วกระเป๋าครับ เดินลงมาแล้วบอกว่าอ่ะ กลับไปนอนห้องเดิมเลยไปตายอมละ เธอก็งงๆครับว่าอ้าว ทีแรกตาบอกตาไม่ยอมแต่จู่ๆครับ คุณตาเนี่ยก็ยอม ยอมกลับมานอนห้องตัวเองครับหลังจากนั้นเนี่ยช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มกว่าๆเธอก็พากันขนข้าวขนของครับกลับขึ้นไปนอนห้องเดิมห้องครั้งแรกที่เธอมาตอนเช็คอินนั่นแหละครับ ส่วนตาเนี่ยก็นอนอยู่ห้องนี้แหละไอ้ห้องที่มันมียันที่ตู้เสื้อผ้ามันหักเนี่ย เธอบอกว่าหลังจากที่ขนข้าวขนของอะไรกันขึ้นไป เธอก็รู้สึกว่า ห้องที่เธออยู่นี้ มันก็เหมือนกับจะมีอะไรแปลกๆครับ เพราะในขณะที่เธอนั้นกำลังนอน เป็นช่วงที่กำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น ปรากฏว่า เธอเห็นครับ เธอเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ตัวเปียก นั่งก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น อยู่ที่ปลายเท้าของเธอ ด้วยความที่ว่าเธอนั้นนอนไม่หลับ แล้วก็กลัวมาก ดันมาเห็นอะไรแบบนี้ทั้งคืน เช้ามาเนี่ยเธอก็ตัดสินใจมาเล่าให้กับพ่อฟังครับ พ่อเนี่ยก็ด้วยความที่ว่าพอฟังเรื่องราวที่เธอเล่าแล้ว ตัดสินใจไปบอกกับเจ้าของแมนชั่นครับ ว่าเมื่อคืน ลูกเนี่ย เห็นว่ามีผู้หญิงมานั่งอยู่ตรงปลายเท้า เจ้าของทำหน้าตกใจครับ ตกใจแบบตกใจสุดขีดเลยว่า ทำไม เรื่องราวแบบนี้พวกเธอถึงได้เจอกัน เจ้าของเนี่ยก็ยอมรับครับ ว่าห้องหนึ่งเนี่ยที่เขาอยู่กันที่มียันแปะเนี่ย มันเคยมีคู่รักคู่หนึ่งครับมาพักอยู่ในห้องนั้น แล้วก็มีปากเสียงกัน ผู้ชายเนี่ยใช้ฝักบัวครับ ตีเขาผู้หญิงแล้วก็เอาสายฝักบัวนั้นรัดคอจนตาย เธอกับครอบครัวเนี่ยตกใจมากครับกับเรื่องราวที่เจ้าของแมนชั่นนี้เล่าให้ฟัง เจ้าของแมนชั่นยังบอกต่อนะครับว่าอย่าไปบอกใคร เขายินดีที่จะไม่คิดเงินแต่ทางครอบครัวของเธอครับพ่อกับแม่เนี่ยไม่ยอมบอกว่าคิดเงินเลยคิดเงินตามปกติเนี่ยแหละแต่ขออย่างเดียวอย่าทำแบบนี้กับใครอีกอย่าคิดว่าทุกอย่างเนี่ยจะจบได้ ซึ่งพอมารู้อีกทีหนึ่งครับ สาเหตุที่คุณตาเนี่ยยอมกลับมานอนห้องนี้เพราะว่า คุณตาเนี่ย ดันเห็นผู้หญิงคนนั้นนะครับผู้หญิงคนเดียวกันกับเธอเนี่ย มันนั่งร้องไห้อยู่ที่ปลายเท้าเหมือนกัน คุณตาคิดว่ากลับมาที่ห้องเนี่ยจะปลอดภัยครับเพราะว่ามันมียัน แต่ที่ไหนได้ พอกลับเข้ามาในห้องเดิมที่เพิ่งจะย้ายไปครับ ในค่ำคืนนั้น คุณตาเจอสิ่งที่หนักกว่า เพราะว่ารอบนี้ครับ ตลอดทั้งคืน คุณตาได้ยินเสียงน้ำเนี่ยไหล น้ำในฝักบัวมันไหลทั้งๆที่ไม่มีใครอาบน้ำ ทั้งได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นในห้องน้ำพร้อมกับเสียงฝักบัวที่มันไหลนองทั้งคืน แต่พอเช้ามาครับ พื้นห้องน้ำนั้นแห้งสนิท ฝักบัวเนี่ยไม่เปียกแม้แต่น้อย คุณตาพยายามเอามือไปลูบๆอยู่ตรงฝักบัว มันก็ไม่มีน้ำหยดออกมาแม้แต่หยดเดียว จนพอหลังจากที่คุณตาอาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จ จังหวะที่แกกำลังจะเดินออก แกบอกว่าแกเห็นเงาสะท้อนจากกระจกบานเกล็ด ที่อยู่ทางขวามือ เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ ด้วยสภาพที่คอหัก เนื้อตัวเนี่ยซีด ตอนนั้นคุณตาทำอะไรไม่ถูกครับ ทำได้เพียงแต่ รีบเดินออกจากห้องนี้โดยเร็วที่สุดครับ หลังจากที่ครอบครัวเธอเนี่ยออกจากแมนชั่นนี้ปุ๊บ ทุกคนตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เลย จนกระทั่งกลับมาถึงบ้านครับ รู้สึกว่าแม่เนี่ยจะมีอาการหนักที่คอ แม่บอกว่าตั้งแต่วันที่กลับมาเนี่ย แม่ไม่กล้ามองเงาตัวเองที่แดดเลยแม้แต่กระจก แม่ยังไม่กล้าส่องเลยลูก หลังจากนั้นครับ แม่แกเนี่ยก็ไปหาพระ เป็นพระองค์หนึ่งครับพระแถวบ้านที่แบบเชื่อถือได้ที่แม่เนี่ยนับถืออยู่ หลวงพ่อองค์นี้เนี่ยแกก็ถามประมาณว่าไปไหนกันมาโยม ทำไมมีผู้หญิงตามแม่กลับมา เหมือนว่าหลวงพ่อเนี่ยจะสัมผัสได้ครับ ว่าผู้หญิงคนที่ตามแม่มานั้น เขาขี่คอแม่ตามมาด้วยครับ เขาขี่คอแม่ตามมาตั้งแต่โรงแรมนั้นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวๆตัวขาวๆซีดๆลักษณะใบหน้าเนี่ยคือเหมือนกับตาเนี่ยปูดลิ้นเนี่ยจุกที่ปาก หัวเนี่ยบวมเป่งเหมือนกับคนโดนเอาอะไรรัดไว้ พระเนี่ยก็บอกว่าเหมือนกับเขาเนี่ยอยากจะกลับบ้าน และเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร รู้แค่ว่าแม่เนี่ยน่าจะช่วยเขาได้ เขาก็เลยตามแม่กลับมาด้วย หลังจากนั้นครับ หลวงพ่อเนี่ยก็ทำพิธีอะไรให้ชุดใหญ่เลยทั้งสะเดาะเคราะห์ทั้งทำบังสกุลเป็นบังสกุลตายทุกสิ่งทุกอย่าง จนเหมือนกับว่าดวงวิญญาณดวงนี้เนี่ยจะยอมปล่อยแม่ไปครับ หลังจากเสร็จพิธีปุ๊บ แม่ก็บอกว่าโล่งมาก ความรู้สึกคือมันมันเหมือนกับยกภูเขาออกไปทั้งอกเลย ไอ้ที่ว่าปวดคอปวดอะไรเนี่ย มันก็เบาลง แล้วมันก็เริ่มเบาลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนแม่นั้นไม่รู้สึกปวดอีกต่อไป หลังจากนั้นครับ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ เธอไม่เคยไปเที่ยวกับคุณตาที่แมนชั่นนั้นอีกเลยครับ เธอบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยชื่อแมนชั่นเนี่ยยังคงติดอยู่ในใจ ไม่มีวันลืม แต่ขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยชื่อให้ฟังนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้แมนชั่นนี้นะฮะยังคงเปิดใช้บริการ แล้วก็ยังมีผู้เข้าพักอยู่ ซึ่งผมหวังว่าใครที่เคยไปเชียงใหม่เนี่ยแล้วได้ไปพักกับแมนชั่นตรงนี้นะครับ แล้วเห็นว่าห้องที่ไปพักเนี่ยมียันอยู่ หรือเดินผ่านห้องที่มียันนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังกันให้ดีๆ ระวังจะเจอเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวที่มีผู้หญิงนั้น มันนั่งร้องไห้สึกสะอื้นตรงปลายเตียงของคุณล่ะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไป ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญ เราคือพวกเดียวกันครับ สามารถรับชมเพิ่มเติมได้ในรูปแบบพอดแคสต์ที่แอปพลิเคชัน JOOX และ Spotify นะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ขอให้ไม่เจออะไรมาอยู่ที่ปลายเตียงของคุณล่ะครับ สวัสดีครับ